เฮ้ย เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย มันตัวอะไรเนี่ยตัวประหลาดแล้วเนี่ย ยิงเลยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้อไม่จริง ขนาดหมดแม็กแล้วนะเนี่ย โถย เฮ้ย รีบเข้าบ้านเข้าบ้านล็อกประตู หวังว่ามันคงจะไม่เข้ามานะ บ้าเอ้ยมันรู้บ้านเราได้ไงเนี่ย อย่าเข้ามานะนี่นะ กระสุนหมด บ้าเอ้ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ เอาปืนไปเลยอย่าเข้ามาอย่าทำร้ายฉัน โอ้ไม่นะ ไม่ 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 ว่ายังไงไอ้หนุ่ม เป็นยังไงบ้าง จ่าเบนตันครับผมไปสืบมาแล้วครับ ว่ายังไงไหนดูสิ ก็คือว่ามีคนที่สามารถ เอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดที่ พวกเขาได้แจ้งเรามานะครับ แล้ว ผู้รอดชีวิตเขาได้บอกว่าพวกเขาเห็นปีศาจ เยตินะครับ เยติ ใช่ตำนานปีศาจหิมะหรือเปล่า ใช่แล้วครับใช่แล้ว เป็นไปไม่ได้นะ ฉันไม่เชื่อหรอก เอ้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าทาดิสตอนที่แบบ มันเล็กลงเยอะมาก
ฮ่า
เอ้ย
ใช่
ห้องคอนโซล โอ้
อ๋อ ถึงแล้วไปกันด็อกเตอร์
ถึงแล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคของครบโอเค ไป เอ้ย
อ่ะ
โอ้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 
โอ้
โอ้ดีนะที่ทาริสมีระบบ
ด็อกเตอร์ถอยไปหน่อย
autopilot
โอเคผมวางเลยละ
ไป เอาขึ้นไงเนี่ย เฮ้ยผมขึ้นไม่ได้
ฮะ
เอา
เอา
เอ้ยอ่ะขึ้นได้ละบายไปเลย
โอเค
เฮ้ยนี่มันยุ่งยากจริงเลยทำไมต้องมาจอดกลางทะเลด้วยเนี่ยทาดิสเนี่ยฮะ
นั่นสิด็อกเตอร์
นี่มันมหาสมุทรหรือว่าทะเลเนี่ยฮะ
เออมันก็เหมือนกันหรือเปล่าด็อกเตอร์
เออ นึกถึงเพลงหนึ่งเลย ล่องไปในทะเล เย่เย่ รู้จักปะ
ไม่
<laughs>
ไม่ครับ
เอาละ ไปเรื่อยๆนะแปลว่าจะมีเกาะแถวนี้แหละ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงเจอแล้ว เฮ้ยทำไมต้องมาติดอยู่ในธารน้ำแข็งแบบนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยนั่นใช่หมู่บ้านหรือเปล่าน่ะ
เออเหมือนจะใช่นะด็อกเตอร์ไปเร็วรีบไปกัน
เอ้า มาไหนอ่ะโอ้โหไม่รอเลยรอด้วยดิ เฮ้ย
ตามมาเร็วด็อกเตอร์
ไม่รอเลยมาโธ่เอ้ย เอ้ย ถึงแล้ว แล้วยังไงต่อ
ลองถามชาวบ้านแถวนี้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน
ก็น่าเป็น ประเทศหิมะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้สิ ก็โอ้
โอ้นั่นไงคน
แกเป็นใคร
อ๋อ อ๋อ
แกเป็นใคร
ผม
ผมคือ
ผมเป็นนักเดินทางที่ผ่านทางมานะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่แล้ว พวกแกชื่ออะไรกันบ้างบอกมาดิ ชื่ออะไรกัน
ชื่อเดวิลแมนครับ
ผม แล้วผมก็ชื่อด็อกเตอร์ครับ พวกนายมาที่นี่ได้ยังไง อ๋อคือยานพาหนะของเรามันเสียครับก็เลยต้องแบบขี่เรือมาครับ
ใช่ครับใช่ครับ
งั้น พวกคุณดูแล้วไม่น่าจะมีพิษมีภัย เพราะพวกนายไม่ใช่ศัตรูของพวกเรา เอาเป็นว่าฉันจะเล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับที่นี่ให้ฟังแล้วกันนะ ที่นี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านหิมะ แล้วเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งได้รับการรายงานมาจาก ชาวบ้าน ว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ที่นี่ และได้ทำการฆ่าคนไปแล้ว 2-3 คน เอาสิ จะยิงฉันเหรอ
เปล่าครับผมเห็นมันตกอยู่ที่พื้นทางเข้าหน้าหมู่บ้าน
โอ้ย อ่ะ เอาเป็นว่านะ พวกนายไปหาที่พักก่อนเถอะ ว่าแต่ว่าสัตว์ประหลาดที่ชาวบ้านเจอมันคืออะไรเหรอครับ ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่อะนะ แต่ว่าชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าเหมือนมี 2-3 คนเนี่ยแหละ เขาบอกว่าเหมือนเขาจะเห็น เยติ เยติ ได้ยินใช่ไหม
หา
ใช่ไอปีศาจหิมะในตำนานปะ ใช่ไหม
ก็ชื่อเดียวกันเลยก็คงจะใช่แหละมั้งด็อกเตอร์
น่าสนใจ
เออมันเยติ เหรอ
งั้นผมขอช่วยพวกคุณได้ไหม คุณมีอะไรฮะ คุณจะช่วยอะไรผมล่ะ ก็ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์อะนะ แล้วยังไงล่ะ คุณจะช่วยผมยังไง สมมติถ้ามีศัตรูจ่อปืนคุณอย่างนี้ คุณจะทำยังไง โอ้โห ตกใจนี่ตีเราเลยเหรอ เอ้ย ปืนผม เอาปืนมา เอาปืนมาหน่อย เอาปืนมา เอาปืนมา เอาปืนเนี่ยเข้าไปเดวิลแมนปืนมา
เอาไป
ทำไมกัน ทำไมปืนยิงไม่ได้ แกทำอะไร ความลับ เอาละ ฉันพอมีความสามารถพอที่จะช่วยพวกนายได้หรือยัง ก็ได้ เฮ้ย
เออ ฉันลืมบอกไป ฉันชื่อว่าเดอะบริกิเดียนะ
เอ้ย นายคิดยังไงล่ะ กับเยติน่ะ พวกเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าเยติ หรือสัตว์ประหลาดเยอะขึ้นยังไงล่ะ เดวิลแมน
เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยด็อกเตอร์
มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ โอ้ ใครมาแล้วเนี่ย
เออ
สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ ผมมีเรื่องมารายงาน
ช่วยวางปืนหน่อยได้ไหมครับ
จากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้
วางปืน วางปืนใจเย็น วางปืนก่อน วางปืนก่อน
ได้ครับได้ครับได้ครับ ผมมีเรื่องจะรายงานครับหลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ เยติได้ฆ่า คนไป2 ศพครับ กับผู้บาดเจ็บอีก3ตอนนี้ ผมไม่รู้จะจัดการกับมันยังไงดีเพราะมันไม่ได้มีแค่หนึ่งตัว
อย่างนี้นี่เองสินะ เอาล่ะ ฉันคงหวังว่า คืนนี้จะไม่มีใครตายนะ ฉันหวังได้แค่นี้แหละ
ผมก็คิดว่าแบบนั้นเหมือนกันครับ งั้นหมดเรื่องรายงานแล้วผมไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวสิ
อ่ะครับผม
นายชื่ออะไร
ชื่อไม้ครับ
อ๋อ ไม่เหรอ โอเค ชื่อดีนะ
ครับผม
ขอให้โชคดีกับการทำงานล่ะ
คุณเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับ
เอ้ย เอ้ย เอาล่ะ สงสัยเราต้องรอจนถึงคืนนี้ใช่ไหมเนี่ย
คงต้องเป็นอย่างนั้นด็อกเตอร์
โอเค โอเค ถ้างั้น นี่ เดี๋ยว ไปเอาปืนมาจากไหน
ก็ที่บอกไง
ที่ไหนล่ะ
เจอมันตกอยู่หน้าหมู่บ้าน เลยเก็บมา
แล้วเก็บมาเนาะ
เผื่อได้ใช้
มีอีกปะ มีอีกไหม
เจอกระบอกเดียว
โอเค ถ้างั้นก็ไม่เป็นไร งั้นฉันนอนละ เจอกันตอนกลางคืนแล้วปลุกด้วย
ได้ครับ
คุณ
ด็อกเตอร์ครับ
ด็อกเตอร์ ทำไมอ่ะ ข้ามแล้วเหรอ ใช่แล้ว ตอนนี้ข้ามแล้ว
ข้ามแล้วครับ
ไป ตามมา เดี๋ยวเดวิลแมน เดี๋ยว เดวิลแมน เฮ้ย มาก่อน
มีอะไรครับ
ปิดประตูด้วยสิ นายคิดว่าถ้าเกิดว่า เจอพวกเยติเนี่ย นายมีพวกแบบกล้องไหม ฉันอยากถ่ายอ่ะ อยากเก็บเป็นความทรงจำสักครั้งในชีวิต
กล้องเหรอ ผมมีอยู่นะ
งั้นเหรอ โอเค ถ้างั้นก็ขอให้ถ่ายนะ ถ่ายให้ได้ ไป
ได้ครับ เอา
เอาทำไมอ่ะ
ด็อกเตอร์ปิดประตูอัดหน้าผมทำไม
ขอโทษ ขอโทษ จะเฝ้าตรงนี้เนี่ยนะ จะดีเหรอ และที่อื่นนะ ที่อื่นนะมีคนเฝ้าแล้วด็อกเตอร์ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ถ้าเกิดเยติมา ผมก็จะยิงให้ ส่วนพวกคุณก็รีบหนีไปแล้วกัน โอเค เอ้ย แล้วเมื่อกี้ฉันเห็นนะ เดวิลแมน เอาปืนมาจ่อเนี่ย โอ้ย ได้ปืนทีเอาใหญ่
ผมก็จะช่วยเขาอีกทางหนึ่งไง
ก็อย่าเอาปืนมาจ่อฉันสิ อ่ะ ทำไมมีแค่ฉันคนเดียวที่ไม่มีอาวุธล่ะเนี่ย อ๋อด็อกเตอร์ถ้าอย่างนั้นเอาไป อะไรอ่ะ โอ้ปืนงั้นเหรอ ไปด็อกเตอร์ พี่ด้วย เดี๋ยวผมจะใช้ปืนลูกซองเองถ้าอย่างนั้น คอยเฝ้าดีๆล่ะเดวิลแมน โอเค
ได้เลย
ด็อกเตอร์ด้วยคอยดูรอบๆด้วยนะ
โอ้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 
เอาเดวิลแมน เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง โอ้ย
ก็กำลังจะหาที่หลบแล้วมันมีกองลาวาตรงนี้พอดี
เฮ้ย นั่นมันเสียงอะไรอ่ะ เสียงมันมาจาก บ้านหลังนู้นนี่นะ หรือว่า บ้าจริงในบ้าน พวกเธอสองคนอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันมาเอา เฮ้ยเดี๋ยวมันเสียงอะไรกันน่ะ ต้องรีบเช็คซะแล้ว เปิดประตูสิ ทำไมมันล็อกนะ เสียงมันเริ่มใกล้ๆแล้ว เฮ้ยน้ำมัน เยติ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นบริเกเดีย ผมเจอเยติครับ ฮะ
เออ
เนี่ยเหรอเยติ
นี่น่ะเหรอ
ตำนานปีศาจหิมะน่ะ
เดี๋ยวสิ
ว้าวฉันขอสแกนก่อนนะโอ้ ระบบเสียหายระบบเสียหายระบบเสียหาย มันน่าจะตายแล้วมั้ง เดี๋ยวนะ
เออ
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะ
มันบอกว่าระบบเสียหาย
อย่าบอกนะว่า โอ้โหชัดเลย อะไรเหรอด็อกเตอร์ สิ่งที่เราเผชิญเนี่ย ยิ่งกว่าเยติ อะไรเหรอด็อกเตอร์ มันเป็นหุ่นยนต์ มันไม่ใช่เยติ แล้วมันต่างกันยังไงอะด็อกเตอร์ เยติกับหุ่นยนต์อะมันก็อันตรายเท่ากันไม่ใช่เหรอ ก็ใช่แต่ว่า หุ่นยนต์เนี่ยคือมันทำจากเหล็กใช่ไหม และไอเนี้ยมันก็มีความแข็งแรงสูงมาก ไอเนี้ยมันก็จัดการได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบจัดการยากด้วยเพราะว่ามันเป็นเหล็กทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็นะ ฉันเกรงว่าเราน่าจะเจอปัญหาใหญ่แล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย